คุณแม่นะคะแกเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเริ่มต้นที่เยื่อบุโพรงจมูกอะค่ะแม่อยู่ได้อีกสักสองปี
ค่ะ
ขอแค่สักสองปีให้ดีไม่ให้แม่อยู่ใกล้เราอะ
ค่ะ ช่วยชีวิตคุณแม่เราไว้
ใช่ค่ะเป็น
นะคะ
เรียกว่าเป็นเซตปาฏิหาริย์เลยค่ะชวันกรดอกไม้ขาวนะคะทำงานเป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะคะตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขที่โรงพยาบาลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ
มะเร็งที่คุณแม่มีปัญหาเนี่ยก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เหลืองเริ่มต้นที่เยื่อบุโพรงจมูกอะค่ะ
ค่ะ
รักษามาตอนนี้นะคะปีที่แปดแล้วนะคะยุติการรักษาแล้ว
ค่ะ
ให้มารักษาตามอาการคือเพราะว่ามันอยู่ในระยะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแบบให้ประคองไปจนกว่าจะถึงถึงถึงเวลานะคะ ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพึ่งใครเพราะเราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะจะใช้ยาตัวไหนที่จะรักษาแม่แล้วเพราะว่าขนาดหมอก็รักษาจนจนหมดทางที่จะรักษาแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ อาการท่านเป็นยังไงคะพี่ตา
คือแผลที่บริเวณใบหน้าที่เป็นอยู่เยอะๆนะคะพอดีว่าเกิดมีหนอนขึ้นมาในในในแผลนะคะ
ก็คือว่าแม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำ
คือตอนนี้มันมันไม่รู้จะทำทางไหนแล้วมันสุดทางแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองตัดสินใจเปิดใจดู
เปิดใจทานเซอร์นิตินเลย
อ่าทานเซเนตินสั่งสั่งเซเนตินมาทานทานไปสามวันแรกคือบริเวณฝ่ามือของแม่จากที่ไม่เคยมีเลือดเลยอะค่ะเริ่มเป็นสีชมพู
อืม โอ้
พี่น้องทุกคนตอนแรกก็ไม่ไม่คิดอะนะคะว่าจะมีจะมียาดีๆแบบนี้อยู่นะเขาก็ยังเหลือเชื่อเขาบอกเออตอนนี้แม่เริ่มมีสีเลือดแล้วนะแม่
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ดีใจกันนะนะคะ
ค่ะ
อยู่ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหน้าแม่ค่ะจากที่แบบเคยเป็นเป็นรูแผลเหวอะหวะอะไร
ค่ะ
นะคะคือก็หายมีเนื้องอก
แผล แผลอย่าบอกว่าแผลที่หน้าท่านเนี่ยแห้งขึ้น
ใช่ แห้ง
แห้งขึ้นแล้วก็คือ
น้ำ น้ำเหลืองก็หยุดลงอะค่ะน้อยลงมากแล้วก็มี
กลิ่นกลิ่นน้องไฟอยากรู้
กลิ่นใช่ค่ะกลิ่นหายไปเลยค่ะไม่เหม็นเลยอะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ คือ
มันเหลือเชื่อนะพี่
มันเหลือเชื่อ